ด้วยความเป็นสายเลือดของมนตรี แพรพันธ์ อดีตตำนานแข้งลูกทัพฟ้า ทำให้เขาซึมซับชีวิตและทักษะลูกหนังจากคุณพ่อ ก่อนจะเริ่มเห็นแววและฝึกลูกหนังอย่างจริงจัง โดยมีคุณพ่อคอยขัดเกลาฝีเท้าต่อเนื่องในรั้วลูกหนังทหารอากาศ โดยมีชื่อติดทีมชาติไทยชุด U12 ในปี 2017 พาทีมคว้าแชมป์โตโยต้าอินเตอร์เนชั่นแนลจูเนียร์คัพ และไปเล่นบอลนานาชาติตั้งแต่ยังเด็ก ในจตุรมิตรสามัคคี เขารับใช้ชมพูฟ้า สวนกุหลาบวิทยาลัยในฐานะ11ตัวจริง 3 จาก 4 เกม และฝาก 2 ประตูสำคัญ ในนัดล้มอัสสัมชัญ พร้อมกับเป็นแนวรุกที่พาทีมคว้าแชมป์ร่วมจตุรมิตรหนนี้ได้สำเร็จ ต้องติดตามว่าเส้นทางลูกหนังของเจ้าตัว จะตามรอยคุณพ่อก้าวไปติดธงไตรรงค์ได้หรือไม่ในอนาคต พี พีรธัช แพรพันธ์ แนวรุกยังเติร์กแห่งสวนกุหลาบวิทยาลัย